DITP สร้างมูลค่าเพิ่มสู่โลกการค้า พอดแคสต์ที่จะช่วยเพิ่มมูลค่าสินค้าของคุณในตลาดโลก จัดโดยสำนักส่งเสริมนวัตกรรมและสร้างมูลค่าเพิ่มเพื่อการค้า กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศกระทรวงพาณิชย์
สวัสดีค่ะ นี่คือพอดแคสต์ DITP สร้างมูลค่าเพิ่มสู่โลกการค้า โดยสำนักส่งเสริมนวัตกรรมและสร้างมูลค่าเพิ่มเพื่อการค้า กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศกระทรวงพาณิชย์ ดิฉันประอนุประนุชนะคะ ผู้อำนวยการสำนักส่งเสริมนวัตกรรมและสร้างมูลค่าเพิ่มเพื่อการค้าค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันเพลินพินิตรมรนะคะ นักวิชาการออกแบบผลิตภัณฑ์ชำนาญการ
ค่ะ
จากกลุ่มงานแผนและส่งเสริมภาพลักษณ์ค่ะ วันนี้นะคะเรามาพบกันอีกเช่นเคยค่ะ
ค่ะ
กับข้อมูลการค้าใหม่ๆ Inspiration โดนๆนะคะ ที่จะช่วยให้สินค้าของคุณโดดเด่นในตลาดโลกค่ะ วันนี้มีอะไรโดนๆบ้างคะคุณประอนุชคะ
อันนี้เป็นสินค้าที่ตรงกับคุณเพลินพิศมากที่สุดนะคะดิฉันว่า
ที่ดิฉันจะชอบเหรอคะอะไรเนี่ยอยากรู้จังเลย
ใช่คุณดิฉันรู้ว่าอันนี้คุณชอบมาก
ค่ะ
วันนี้นะคะก็เป็นเรื่องของไอศครีมค่ะ
โอ้โหชอบมากเลยค่ะ <laughs> ค่ะ
<laughs> วันก่อนนะคะที่ฉันเห็นไอศครีมโฆษณาไอศครีมรสมะม่วงน้ำปลาหวานมีกุ้งแห้งแปะอยู่บนลูกไอศครีมนะคะเป็นไอศครีมในเมืองไทยเนี่ยแหละค่ะแต่ไม่รู้ว่าเขาได้แรงบันดาลใจมาจากข้อมูลที่เรานำมาฝากกันในวันนี้หรือเปล่านะคะเป็นเรื่องของไอศครีมรสเค็มค่ะคุณเพลินพิศ
ค่ะ อือฮึ ค่ะ โอ้โห คุณประอนุชจั่วมาอย่างนี้นะคะ ดิฉันนะคะ ได้เคยจินมาแล้วด้วยค่ะไอเมนูตัวนี้นะคะเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ
หรอ
บทสนทนาเราจะต้องเข้มข้นได้อรรถรสเป็นอย่างแน่นอนเลยนะคะเรื่องของความไฮบริดนะคะ
อืม คุณเคยแล้ว
จับนู่นผสมนี่เรื่องของความคิดสร้างสรรค์ในอาหารเนี่ยเป็นอะไรที่ต้องน่าติดตามดูกันต่อไปนะคะ
ค่ะ นั่นแหละค่ะจริงๆแล้วเขาคงจะเบื่อรสหวานแล้วมั้งคะเพราะจริงๆดิฉันก็เป็นคนชอบอะไรที่แบบไอศครีมที่มันเปรี้ยวๆเค็มๆอ่ะ
ค่ะ อ่าค่ะใช่
รู้สึกว่ามันสดชื่นนะคะทีนี้เนี่ยเขาบอกว่าอันนี้มันเป็นแบบเค็มเลยเป็นข่าวมาจากสำนักงานส่งเสริมการค้าในต่างประเทศณเมืองชิงเต่า
ใช่ค่ะ อ๋อ ค่ะ
สาธารณรัฐประชาชนจีนนะคะเกี่ยวกับตลาดไอศครีมรสเค็มในจีนที่เขาแบบโตวันโตคืนนะคะโดยอ้างถึงรายงานการสำรวจการบริโภคไอศครีมออนไลน์ในปี 2019 ของศูนย์วิจัย
ค่ะ
CBN Data ของจีนนะคะพบว่าตลาดไอศครีมแท่งเป็นแบบรสเค็มเนี่ย
อืม
มีการเติบโตมาตั้งแต่ปี 2018 นะคะอย่างเช่นรสเกลือทะเลกับรสไข่เค็มอันนี้ดิฉันรสไข่เค็มยังพอนึกออกนะแต่รสเกลือทะเลนี่แบบ
อือหือ ใช่ค่ะก็
พิเศษมากค่ะ
คิดว่านะคะเรียกว่าผู้ผลิตนะคะคงต้องการจะสร้างสีสัน
อืม
ที่แปลกใหม่นะคะในวงการไอศครีมนะคะเราจะเห็นได้เลยนะคะว่าในปีที่ผ่านมาเนี่ยไอศครีมรสเค็มในจีนเนี่ยเริ่มมีความหลากหลายในเรื่องของผลิตภัณฑ์ใหม่ๆเพิ่มมากขึ้นนะคะเรียกว่าถือเป็นความแปลกใหม่ที่ได้รับความนิยมด้วยค่ะแล้วก็เป็นที่สำคัญนะได้รับการกล่าวถึงในโลกโซเชียลด้วยนะคะจะเห็นได้ว่ามีหลายโพสต์นะคะเขาพูดกันถึงเรื่องว่าไอศครีมรสเค็มและความแปลกลงบนเว็บไซต์เหวยป๋อด้วยนะคะแล้วเชื่อไหมคะโพสต์นี้นะคะมีคนอ่านมากถึงเกือบ80ล้านครั้งค่ะโอ้โห
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
เรียกได้ว่าคนจีนเนี่ยนะคะเขาจริงจังนะคะกับเรื่องของทานเล่น
มันฮิตเนาะ ของทานเล่น
ใช่อย่างเงี้ยก็เรียกว่าเขาเป็นผู้นำในเรื่องนี้จริงๆอะค่ะ
ค่ะก็มีข้อมูลจาก Mintel นะคะบริษัทวิจัยตลาดชั้นนำของโลกเขาบอกเอาไว้นะคะว่า
ค่ะ
จีนเนี่ยเป็นผู้นำด้านนวัตกรรมอาหารว่างนะคะของทานเล่นรสเค็มกันเลยทีเดียวโดยจำนวนอาหารว่างรสเค็มที่เขาเปิดตัวใหม่ๆในจีนเนี่ยคิดเป็นสัดส่วน11%ของจำนวนอาหารว่างรสเค็มทั่วโลกก็เป็นสัดส่วนที่สูงเนาะ
อืม ค่ะ อืมค่ะ
รองลงมานะคะคือสหรัฐอเมริกาที่มีสัดส่วน8% ตามด้วยอินเดีย7%นะคะแล้วก็อินโดนีเซียกับญี่ปุ่นเนี่ยเท่ากันก็คืออยู่ที่5%ซึ่งไม่ใช่แค่เป็นผู้ผลิตเท่านั้นนะคะปัจจุบันเนี่ยคนจีนเนี่ยเขายังเป็นผู้บริโภคอาหารว่างทานเล่นเนี่ยรสเค็มชั้นนำอีกด้วยคือกลายเป็นว่าที่ฮิตเนี่ยคนจีนกินของว่างรสเค็ม
อืม นิยมใช่ค่ะ
ไม่น่าเชื่อ
ก็เป็นอีกหนึ่งข้อมูลที่น่าสนใจนะคะเขามีการวิจัยกันด้วยนะคะเขาวิจัยค่ะพบว่าปัจจัยนะคะในการที่จะพิจารณาเลือกซื้ออาหารว่างรสเค็มของชาวจีนเนี่ยเขาคำนึงถึงสิ่งต่างๆเหล่านี้นะคะเขาบอกว่าอาหารนั้นเนี่ยมีความเป็นธรรมชาติเนี่ย
ค่ะ อืม
เป็นถึงร้อยละ 35% เลยนะคะ
ค่ะ
ถ้าเป็นอาหารที่มีโซเดียมต่ำเนี่ยก็จะได้รับความชื่นชอบนะคะถึงร้อยละ35เช่นกันค่ะ
อืม
ถ้าไอ้เจ้าขนมอาหารทานเล่นเนี่ยนะคะมีโปรตีนสูงอีกด้วยเนี่ยนะคะเขาก็จะชอบนะคะก็เป็นจำนวนที่ไม่น้อยเลยร้อยละ35เช่นกันนะคะ
อืม ค่ะ
ถ้า snack เหล่านี้เนี่ยนะคะมีส่วนผสมของธัญพืชเนี่ยเขาก็จะชอบนะคะเป็นจำนวนร้อยละ32เลยแล้วถ้าสำคัญนะคะมีเส้นใยไฟเบอร์สูงอีกด้วยช่วยในเรื่องของระบบขับถ่ายเนี่ยก็จะชอบด้วยเช่นกันร้อยละ32เลยค่ะ
อืม อ่า ค่ะ
ค่ะ
และเมื่อต้องเลือกซื้ออาหารว่างรสเค็มให้กับเด็กนะคะปัจจัยที่ผู้ปกครองเนี่ยเขาคำนึงถึงมากที่สุดนะน่าจะต้องเป็นเรื่องของความเป็นธรรมชาติแหละ
ค่ะ
54%นะคะตามมาด้วยก็คือก็ต้องมีส่วนผสมของโปรตีนนะคะร้อยละ
มีโภชนาการที่ดีค่ะ
53%นะคะแต่คนที่ต้องโปรตีนสูงมากๆเลยเนี่ยก็คิดเป็น51%นะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีส่วนผสมของธัญพืชเนี่ย51%เหมือนกันแล้วก็ในส่วนที่เป็นเส้นใยสูงหรือมี
ค่ะ
high fiber เนี่ยก็คือ45%นะคะแต่ถึงยังไงเนี่ยก็มีรสเค็มนะดิฉันก็คิดว่าเขาไม่กลัวกันเหรอโซเดียมสูงๆเนาะ
ค่ะ นั่นนะสิคะก็เรียกว่าคือของเค็มเรียกว่าขนมกรุบกรอบเนี่ยถ้ามันมีรสเค็มอ่ะมันก็จะทานแล้วอร่อยถูกไหมคะถ้าเทียบกับความจืดใช่ไหมคะเรียกว่าอรรถรสในการทานหรือว่ารสชาติเนี่ยน่าจะ
เออ ขายดีขึ้น
ให้ได้ดีนะคะก็เรื่องอย่างนี้นะคะใครกลัวเค็มเขาก็จะลดเค็มกันนะคะใครชอบเค็มเขาก็จะนิยมเค็มกันต่อไปอะนะคะไม่แคร์อยู่แล้วนะว่าเรียกว่าตับปอด
ค่ะ
<laughs> ไตเราจะเป็นไตพังยอมไตพังอะไรอย่างเงี้ยซึ่งอันนี้ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่กลุ่มเป้าหมายแล้วก็อยู่ที่
ตายอ่า อืม
สินค้านะคะจุดยืนของผู้ผลิตด้วยนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยในเรื่องของกระแสนี้เนี่ยนะคะในช่วง2ปีที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็มีเทรนด์ในเรื่องของการลดเกลือด้วยนะคะเรื่องลดโซเดียม
อืม อืม
low sodium เนี่ยนะคะเป็นอีกหนึ่งแนวโน้มสำคัญของอุตสาหกรรมอาหารเลยค่ะเพราะว่าคนส่วนใหญ่นะคะจะยังชื่นชอบอาหารว่างที่มีรสอร่อยรสซึ่งความอร่อยก็มาด้วยความที่เกลือก็เยอะเช่นกันนะคะโดยเฉพาะผู้บริโภคชาวจีนเนี่ยนะคะ
อืม ค่ะ อืมอืมอืม ค่ะ
เขาบอกกันค่ะว่าชาวจีนส่วนใหญ่นะคะกว่าครึ่งค่ะ50%นะคะให้ความสนใจเป็นอย่างมากกับอาหารว่างรสชาติแปลกใหม่ค่ะไม่ว่าจะรสหวานหรือรสเค็มเนี่ยเขาก็จะชอบเปิดใจนะคะค่ะ
อืม อะไรที่มันใหม่ๆหรือเปล่าอืม ค่ะ ค่ะจริงๆแล้วนะคะไอศครีมรสเค็มเนี่ยก็เริ่มบูมสุดๆในตลาดจีนเมื่อปีก่อนนี้เองนะคะ
ค่ะ
เริ่มจากไอศครีมไข่แฝดของแบรนด์แอลเซียนะคะเข้ามาตีตลาดก่อนเลยจากนั้นเนี่ยก็จะมีไอศครีมรสไข่เค็มอีกหลายๆแบรนด์เนี่ยตามมาอย่างเช่นหงเป่าหลายนะคะป่ายซือหุยอีเลอร์นะคะแล้วก็คางอี
อ่าค่ะ อืม อืม ค่ะ อ่า
นะคะ
ก็ถ้าในจีนเนี่ยฮิตไอศครีมรสไข่เค็มบ้านเราไข่เค็มก็ฮิตนะคะเป็นกระแสนะคะมาม่ารสไข่เค็มนี่มีช่วงหนึ่งขาดตลาดเลยนะคะแล้วก็เป็นที่ชื่นชอบของเรามากๆเพราะว่าอร่อยจริงๆนะคะมีรสชาติที่ถูกปากนะคะเขาบอกกันนะคะว่ากลุ่มบุคคลสำคัญนะคะที่ขับเคลื่อนเทรนด์ตลาดตรงนี้
อืม อ่ะ จริงจริง ค่ะ
ได้แก่ผู้บริโภค Gen Z นั่นเองค่ะ
อาก็กลุ่มวัยรุ่นหน่อยเนาะอืม
เพราะว่าเป็นกลุ่มที่เรียกว่าชอบเข้าสังคมนะคะชอบแชร์กิจกรรมส่วนตัวแล้วก็สนใจในเมนูอาหารรสชาติแปลกใหม่ค่ะเลยทำให้ไอ้เจ้าเมนูไอศครีมรสชาติแปลกๆเนี่ยค่ะโดยเฉพาะเมนูที่มีรสเค็มเนี่ยนะคะเป็นที่นิยมมากขึ้นในตลาดจีนด้วยค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะตลาดไอศกรีมจีนเนี่ยขยายตัวต่อเนื่องนะคะจากปี 2014 เนี่ยตลาดมีมูลค่า 70,800 ล้านหยวนนะคะ
โอ้โหเยอะมากเลยนะคะค่ะ
อืมแต่หลังจากนั้นมาเนี่ยสูงขึ้นเรื่อยๆนะอย่างเช่นปี
ตอนนั้น
2018 เนี่ยก็มีมูลค่า 123,000 กว่าล้านหยวนนะคะ
โอ้โหแสนล้าน
และปีที่ผ่านมาเนี่ยก็ขึ้นมาถึง
ค่ะ
137,000 กว่าล้านหยวน คือขยายตัวเพิ่มขึ้นเรื่อยๆทุกปีนะคะขณะที่ไทยเราเองเนี่ยก็เป็นฐานการผลิตไอศครีมของผู้ผลิตรายใหญ่ของโลกหลายแบรนด์นะคะผู้ประกอบการไทยหลายรายก็พยายามพัฒนาไอศครีมรสชาติใหม่ๆเช่นกันนะคะคุณเพลินพิศ
ค่ะ อ่า ค่ะ ใช่ค่ะโอ้โหเรียกว่าอย่างบ้านเรานะคะก็เป็นดินแดนสวรรค์ของผลไม้หลายๆอย่างนะคะตรงนี้น่าจะเป็นโอกาสของประเทศไทยนะคะที่จะสามารถขยายตลาดไอศครีมนะคะที่มีรูปแบบ
อืม จริง รสชาติแปลกๆเนาะอืม
มีรสชาติแปลกใหม่เนี่ยตามความต้องการของผู้บริโภคชาวจีนยุคใหม่นะคะอย่างวันนี้เราได้ยินแล้วนะคะว่าเขาเปิดใจมากเลยกับเมนูไอศครีมที่อาจจะเป็นของคาวว่างั้นเถอะรสเค็มเนี่ยเหมือนแบบ
ค่ะ อืม ไม่รู้มะม่วงน้ำปลาหวานนี่มันจะเป็นยังไงเนาะในจีนอืม
ไม่ใช่เป็น ค่ะก็ถ้าเรา รู้อยู่แล้วว่าพฤติกรรมของผู้บริโภคเนี่ยเขาเป็นคนที่เรียกว่าเปิดใจแล้วแล้วก็เขาให้ความสำคัญกับรสชาติของอาหารด้วยชอบทดลองชอบประสบการณ์แปลกใหม่เนี่ยนะคะโดยเฉพาะทั้งเมนูอาหารแล้วก็เครื่องดื่มเนี่ยอันนี้เรียกว่าก็ขอฝากข้อแนะนำนะคะว่าเป็นโอกาสที่ท้าทายนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยควรที่จะต้องมีการพิจารณาเลือกใช้วัตถุดิบเนี่ยนะคะในการมาผลิตเนี่ยจากธรรมชาติอย่างที่คุณบอนุชกล่าวนะคะใช้วัตถุดิบที่มีคุณภาพสูงนะคะมาจากธรรมชาตินะคะที่ชาวจีนเนี่ยเขาจะชื่นชอบได้ง่ายนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งผลไม้ไทยค่ะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
รวมถึงอาหารคาวที่มีชื่อเสียงต่างๆนะสมมติมาม่าต้มยำกุ้งแกงเขียวหวานผัดไทยอันนี้สมมตินะคะก็อาจจะเป็นเมนูไอศครีมรสชาติไทยแท้ที่จะเอาไปให้ชาวจีนเขา
อืม ค่ะ เป็นไปได้นะเป็นไปได้อืมค่ะ
ทดลองได้นะคะก็อย่าลืมนะคะยกระดับอย่าไปขายให้มันราคาต่ำนะคะยกระดับใช้ของดีๆใช้ วัตถุดิบดีๆนะคะแล้วก็ขายให้ได้ราคาสูงเจาะกลุ่มพรีเมียมไปเลยนะคะเพราะคนจีนเขาก็มีกระตังเต็มกระเป๋าเลยนะคะพร้อมที่จะจับจ่ายค่ะ
ค่ะ อืม จริงค่ะจริงๆแล้วไม่ใช่แค่เรื่องของพัฒนาสินค้านะคะเราต้องอย่าลืมเรื่องพัฒนาแบรนด์ให้มีความเป็นสากลด้วยนะคะมีแพ็กเกจที่สะดุดตาแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยก็คือการโปรโมทผ่านสื่อโซเชียลอันเนี้ย
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ อ่า เรื่องการประชาสัมพันธ์สำคัญนะคะต้องเข้าถึงกลุ่มใช่ค่ะค่ะ
ค่อนข้างได้รับอิทธิพลสูงเนาะในตลาดจีนนะคะ แล้วก็แอปพลิเคชันวิดีโอสั้นที่ชาวจีนนิยมอย่างเช่นเหวยโปนะคะต้าจ้องเตียนผิงหรือว่าโต่อินนะคะหรือว่าไข่โซนะคะดิฉันไม่แน่ใจว่าอ่านผิดสำเนียงหรือเปล่านะ
อืม ค่ะ ค่ะ แต่เขาฮิตกันแหละว่ากันง่ายๆนะคะ
เพื่อให้เข้าถึงกลุ่มเป้าหมายแล้วก็เจาะตลาดได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ
ค่ะก็เรียกว่าสิ่งที่พวกเราได้ตระเตรียมมาให้นะคะนอกจากจะเรื่องของโอกาสของสินค้าแล้วเนี่ยเรื่องของช่องทางก็สำคัญนะคะอย่างที่คุณปอนุชกล่าวนะคะวันนี้ก็ลองจดชื่อลองไป
ค่ะ ค่ะ
search กันดูนะคะว่าช่องทางนี้เขาสื่อสารกันยังไงนะจะทำให้สินค้าเราเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายได้ง่ายขึ้นนะคะก็วันนี้ก็หมดลงแล้วนะคะสำหรับเรื่องราวเย็นๆเค็มๆ
อืม ใช่ ค่ะ
<laughs> วันนี้เป็นเรื่องของไอศกรีมกับตลาดจีนนะคะก็เรื่องของเทรนด์ผู้บริโภคเนี่ยยังมีอีกมากมายเลยนะคะจะมาแบบไหนเนี่ยเราต้องคอยติดตามให้ทันนะคะแล้วก็ปรับตัวเองให้ตรงกับความต้องการของผู้บริโภคค่ะสำหรับวันนี้นะคะหมดเวลาลงแล้วค่ะเดี๋ยวเราพบกับ
ค่ะ
EP ใหม่ๆนะคะได้กันทุกวันนะคะจันทร์ถึงศุกร์ค่ะกับ DITP สร้างมูลค่าเพิ่มสู่โลกการค้าค่ะ
ค่ะ จริงๆแล้วก็อยากจะให้ฝากกด follow นะคะ กด subscribe กดไลค์กดแชร์นะคะบนช่องทางที่ทุกท่านรับฟังอยู่ด้วยตอนนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
จะได้ไม่พลาด EP ใหม่ๆในทุกๆวัน แล้วอยากจะให้แบบฝากบอกเพื่อนๆที่มีความสนใจ
ชวนกันมาฟัง
ใช่ที่ต้องการที่จะพัฒนาหรือว่าสร้างผลิตภัณฑ์ใหม่ๆนะคะ
สร้างแรงบันดาลใจ
ก็มาฟังกันเผื่อจะได้ get idea ในการที่จะไปปรับปรุงและพัฒนาสินค้าและบริการของท่านนะคะสำหรับวันนี้นะคะ
ค่ะ
เราสองคนก็ต้องขอตัวไปหาไอศครีม
อ๋ออะไรเย็นๆทาน
ดิฉันอยากทานแบบมะม่วงน้ำปลาหวานนะคะกันแล้วนะคะ
อากาศร้อนๆแบบนี้ค่ะ <laughs> ใช่ค่ะ
ค่ะ งั้นวันนี้ก็ต้องขอสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
DITP สร้างมูลค่าเพิ่มสู่โลกการค้า ติดตามข้อมูลข่าวสารและกิจกรรมดีๆ เพิ่มเติมได้ที่ www.ditp-design.com หรือสายด่วน 1169